กราบสวัสดีคุณผู้ดูนะครับผมเจอกันเดี๋ยวกับสล็อตจารย์ไข่หรือว่าสล็อต OMG นะครับโอเคมาอีกแล้วกับคลีโอพัตราครับเกมโปรดบอกเลยว่าหากินกับอันนี้ยาวๆครับผมรอบที่แล้วปั่นไปละไม่ค่อย work รอบนี้มาซื้อดีกว่าครับผมโอเคซื้อฟรีสปินนะครับไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่าขอเลือกจำนวนเงินดูก่อนนะครับโอเค 1,500 นี่แหละสวยๆ เลขเดิมที่คุ้นเคยนะครับผมโอ้โห โดยส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วนะฮะเลข 1,500 นะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแต่ชอบมากเลย 1,500 นะ ถ้าอยากได้แจ่มๆก็ 1,800 อะไรเงี้ยนะ <laughs> โอเค มาดูเกมกันดีกว่า มาดูตรงนี้ครับผม แกมเบิลครับ สุ่มไปก่อน ให้ตายเถอะลงดำเฉย ลางไม่ค่อยดีแล้ว เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย อย่าไปหวั่นนะผม อุ้ยโทษทีมือลั่นนะ ไป ได้กลับคืนมาเหมือนเดิม20เอา 1,500 ผมอีกรอบหนึ่งนะ ขออีกรอบหนึ่ง จะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้รอบนี้มีโอกาสแก้ตัวอีก1ครั้งนะครับสำหรับ 1,500 ได้อีก1รอบนะทุนที่เหลืออยู่ 2,000 นะครับผม โอเคบวก2มาแล้วไปกันต่อครับผมบวก3บวก3ต้องมาโอเคบวก3 มารอบสุดท้ายบวก4ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละลูกพ่อโอเคกลางลำสวยๆครับบวก4มาแล้วกับอีก10 free spin โอเค ต้องอย่างนี้ ไปกันต่อไปกันต่อ ขอแก้ตัวเอาทุนคืนกลับมาก่อนเมื่อกี้รอบเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ 1,500 กับรอบนี้อีก 1,500 เป็น 3,000 นะครับผมต้องเอา 3,000 กลับคืนมาก่อนนะตอนนี้นะ 3,000 ต้องมาก่อนนะครับโอเคไหลไปยาวๆแล้ว A มาอีกแล้วโอเคสวยๆ Y มา2ตัวครับ ขอ A ขอ A โอ้โหไม่ได้ ไม่เป็นไร รับเงินตรงนี้ก่อนกับคูณ21นะฮะ คูณ21นะ super mega win นะ 1,092 ไปกันต่อครับผม คูณ21โอเค K มาแล้ว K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  ได้เลย K เอาสิ <laughs> คูณ33คูณ37แล้วฮะคูณ37ไม่เป็นไรคูณ37กับเมื่อกี้56ก็น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ นี่ไง super mega win 2,072ครับผม สวยๆกลับมาแล้วครับโอ้โหยอดตอนนี้เรากลับมาแล้วนะ หลังจากนี้คือกำไรล้วนๆนะครับ มีโอกาสอยู่นะมีโอกาสได้เยอะอยู่นะ ถ้ารอบนี้ได้แบบโดนๆแบบจังๆแบบ 5,000 ขึ้นเงี้ย แตะหมื่นเงี้ยผมหยุดแล้วนะ มาดูตรงนี้ก่อนครับ คูณ61ไหลไปยาวๆไหลไปยาวๆคูณ65แล้วโอ้โหมาตรงนี้3ตัวครับผม3ตัวมาอีก2โอเคโอเคมีสิทธิ์ไหลครับมีสิทธิ์ไหลเป็นไงคูณ77หยุดแล้วโอ้โหคูณ77เข้าไปสวยๆ โอ้โหเห็นไหมพวก10แจ็คแหม่มคิงเงี้ย มันชอบไหลนะเวลามันเข้ามา คือส่วนตัวผมไม่อยากได้ตัวแพงอะไรหรอกเพราะว่า ตัวแพงอ่ะมาแป๊บเดียวมันก็จะหยุดแต่เนี้ยมันไหลยาวไงแล้วเราจะได้คูณเยอะไง ดูดิ super mega win อ่ะ ผมว่าน่าจะหลายพัน โอ้โห 6,400 super mega win 6,468 จิตเค very good มันต้องอย่างเงี้ย บอกเลย สวยมาตรงนี้อีกโอ้โหคูณ81ให้ตายเถอะ ให้ตายเถอะคูณ81อยากได้คูณ100อ่ะอยากได้คูณ100อ่ะ 1,620ครับโอ้โห กับ4 free spin น่าจะได้อยู่นะอีกสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะ ขอสักรอบนึงอ่ะ เดี๋ยวอีก3ครั้งเนี่ยขอบวกจังๆอีกสักรอบนึง ได้เปล่า ได้เปล่าโอ้โหว้าวว่ะ โอ้โหว้าวเสียดาย โอเคนับเงิน total win ก่อนครับผม 11,452 ครับโอ้โหสวย very good ต้องอย่างนี้นี่ได้อยู่ 1,300 452 โอเคได้ยอดนี้ผมพอใจละหยุดแล้วครับผม ได้กำไรเกือบหมื่นโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดแม่งทุกอย่างกับสล็อตจารย์ไข่หรือว่าสล็อต OMG นะครับผมอันนี้ซื้อฟรีสปินนะดูรอบหน้าผมจะเล่นเกมอะไรหรือว่าจะซื้อเกมอะไรก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจารย์ไข่ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ